ใครจะฟัง
อ่าเข้า ของห่วงถึงอ่า เตรียมใจทัน ตอนหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้
ตอน
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เออ โอเค ด่าเลย
ไม่ได้
อ่ามาตรฐานนะ
ตระตระมาตระ
อืมมาตรฐาน อ่า
จบข่าวแล้วนะคะติดตามชมเส้นทางบันเทิง
มันดื้อมันรั้น จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ใจดันทุรังมันดื้อมันรั้นจะเอา
จะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ตาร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 า
จะเอาจะเอา
เออจะเอา
จะเอา
จะเอาวัดวาดคำ
จะเอา จะเอาจะเอา
อืม
จะเอา
อืม
จะเอา
ออกไป จบข่าวติดตามชม
และละคร ต่อนะคะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้กตัสสะนัตถิปฏิการังสิ่งที่ทำแล้วทำคืนไม่ได้
นายปานวดีธนานุติสร้างสวรรค์ในวันให้ได้ประจานนะครับ
และปิดท้ายวันนี้ค่ะ เป็นภาพของเจ้าฮัสสันหมีขั้วโลกในสวนสัตว์บรุกฟิลด์นครชิคาโกของสหรัฐนะคะกำลังเล่นหิมะอย่างสนุกสนานค่ะ เสมือนว่ามันอยู่ที่บ้านเกิดที่ขั้วโลกเหนือ โดยตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาหลายพื้นที่ของสหรัฐ ถูกพายุหิมะพัดถล่มอย่างหนักนะคะ รวมทั้งที่นครชิคาโกด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่างๆเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมอันเนื่องมาจากมลพิษหรือความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเกิดขึ้นในที่หนึ่งที่ใดก็ตามย่อมส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงที่อื่นๆด้วยเหตุนี้ทุกคนทุกประเทศในโลกจึงย่อมมีส่วนรับผิดชอบอยู่ด้วยกันทั้งในการแก้ไขลดปัญหาและปรับปรุงสร้างเสริมสภาวะแวดล้อมให้กลับคืนมาสู่สภาพอันจะเอื้อต่อการมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขของตนเองและเพื่อนมนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว